สวัสดียามเช้ากับทุกคนด้วยนะครับ ครับก็ ไปเรามาเดินต่อครับ อืม ก็เรามาเดินต่อ quest บทของเรากันนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ผม เอ่อ <laughs> เออตัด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 ไปก่อนนะนึงเดี๋ยวผมไอเอาไอ้นี่ก่อนไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าพู่กัน เออเดี๋ยวผมมาเอาเป็นผมตัดกัน ลืมลืม มาทุกคนมาละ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 ผมไปเอาพู่กันมาละก็ ก็นะครับก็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  แล้วก็ไปเดิน quest เต้นต่อดีกว่านะครับ ก็ นะครับ ก็จากตอนนั้นนะครับ ที่เราจบกันตรงตรงนี้นะครับ ตรงที่เรา อ่าส่ง quest กันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า ผมจบ quest ตรงไหนก็ <laughs> ก็เอาเอาเอาง่ายๆก็ต่อจากคลิปนั่นแหละเพราะผมยังไม่ได้ไปเดินต่อเลย ก็ให้ทุกคนนะครับ ก็เดินตามจุดสีฟ้าเหมือนเดิมนะใครที่ยังไม่ดู part หนึ่ง part สองนะครับ ก็ จุดสีฟ้าตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันในแผนที่มันจะขึ้นจุดสีฟ้านะ ให้ทุกคนเดินไปตามจุดสีฟ้านะครับ จุดสีฟ้าคือให้เราเดินไปนะ เพื่อไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะ ไม่ก็ให้เราเดินไปเมืองต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยว เดินกันต่อนะครับ ก็กดพูดคุยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่ง part สองก็ กดพูดคุยนะครับในการส่ง quest หรือว่าเริ่ม mission ก็กดพูดคุยเอานะครับ อ่าโอเคแยกล่าง <laughs> เฮ้ย อะไรกันนี่ สร้างตัวละครใหม่มายืนกันเต็มเลยอ่ามาผิดทาง <laughs> โอ้ยมันจะบ่นมันจะบ่นไม่ได้ดูแผนที่ <laughs> ก็ให้เราเดินไป ตามที่จุดสีฟ้าเลยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เสียงเข้ารบกวนก็ขอโทษนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจก็เดินตามผมก็ได้ครับ แต่ quest แต่ quest ต้องเท่ากันนะ ก็อันนี้เหมือนเขาจะให้เราคุยนะครับ ก็คุยไปครับ เมื่อคุยเสร็จมันจะเป็นอัปเดต mission นะครับ ก็ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ก็มีหินสีครามผงเรืองแสงรูป ลักมีชีวิตก็เดี๋ยวผมตัดไปตรง อ่า ผมวิ่งถึงว่าไอ้พวกมอนนะครับเดี๋ยวผมตัดไปดูนะครับ ก็นะครับ ตัดมาตัวแรกนะ ตัวเอ่อ นี่ครับ ก็คืออันแรกนะ หินสีครามเนี่ย จะ drop จาก อ่า ไอ <laughs> เดี๋ยว หินสีครามจะ drop จากบอสนะครับ ที่อยู่ข้างใน นี่ผมวงให้ นี่ตรงนี้ บอสอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่านาฬิกาปลุกปลุกทำไม แล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นรูปไอ้รูปปั้นหลักมีชีวิต drop จากไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ยไอ อันที่หนึ่งอ่ะจะ drop จากบอสนะครับ อันที่สามจะ drop จากตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ นะครับ ก็ ให้เราตีไป ก็ตีไปครับ เดี๋ยวใช้ธนูดีกว่า ก็ตีไปครับ ตีจนกว่าจะ drop นะครับ ก็ตีไปเรื่อยครับ ปีกหิน ไม่ drop นอ drop บางทีดี เดี๋ยวนึงนะครับ โอ้ห้าดาวมึงสักไม่ drop งง นี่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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ ก็คืออันนี้นะ นี่ใช่ไหม รูปสลักมีชีวิตนะครับ ก็ให้เรากด เอามานะครับ ก็นี่ นะครับ อันหนึ่ง รูปสลักมีชีวิตนี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้เราจะไป drop หินสีขาวกันนะครับ ก็ มันเป็น quest ก็อยู่อันแรกนะครับ ก็ให้เราไปตีบอสนะครับ ไอ้บอสเต่าที่เราเคยตีอะที่ผม ตีไป part แรกนะครับ ไม่ part แรกก็ part สองนี่แหละจำไม่ได้ แค่เราไปตีแล้ว นี่ครับ drop มาครับ มีกอเหล็ก drop มาด้วยนะ กอเหล็กสล็อตเปล่า อ่าสล็อตหนึ่งเฮ้ยป้องกันทางกาย drop ได้ค่อนข้างดี เอามาเพื่อ เพื่อเฟี้ยวฟ้าวก็เอามาครับ ที่โห drop เกราะเหล็กก็ตัวนี้นะครับ เป็น อ่า ผมลืมบอกไว้นะ ก็คือผมให้ความรู้ในตัวหลายๆอย่างเลยแต่ผมลืมบอกตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะ drop เกราะเหล็กนะครับเกราะเหล็กเป็นเกราะอย่างนี้นะครับ ก็พวก นักผจญภัยหรือว่าสายอื่นๆก็สามารถมา drop ได้นะครับ drop ใช้ได้ก่อนนะครับ ก็เป็นเกราะที่เอ่อเหมาะกับการเริ่มต้นอยู่นะครับ ก็มา drop ใช้กันได้นะ ส่วนมากผมตอนเริ่มเริ่มแรกๆผมก็มา drop นะครับ เพราะมันเป็นเกราะที่แบบว่าไม่ต้องเติมไม่แบบว่าไม่ต้องไปหา drop แบบมอนโหดอะไรเงี้ย แล้วก็จำได้ว่าน่าจะอัพได้นะครับ น่าจะนะ จำไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมตัดไปอีกมอนตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ตัดมานะครับ ก็นะครับ ก็ตัวนี้เป็น drop ผงเรืองแสงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยหิ่งห้อยเนี่ยครับผมก็ ตีไปครับ อันนี้เป็นขนเรืองแสงนะไม่ใช่นะ จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับแป๊บนึงนะ drop ก่อน ก็ตัวนี้ drop เป็นวิชาการรักษานะครับ ก็คือ ฮิวอันนี้นะครับฮิวเนี่ยนั่นแหละรักษาสามนะ ก็สามารถ drop กันมาใช้ได้นะ ถ้าใครเป็นพวกแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ใช้เวทฝึกหัด อืม ใช่ น่าใช่ ก็สามารถ drop มาใช้ได้ครับ ผมเป็นจอมเวทฝึกหัดนะตอนนี้ ก็เดี๋ยว ทำ ไอ้นี่ให้ดู ทำ เอ่อ เป็น ทำอะไรนะ <laughs> ลืมลืม ทำเป็น จอมเวทเต็มตัวให้ดูนะครับ ก็ผมจะพาไป drop ของนะครับ จอมเวทเต็มตัวนะ ก็ ตอนนี้ก็ quest ก็ตอบหมดแล้วนะ ก็ให้เราไปส่ง อ่า ที่เมืองโลโคนะครับ อ่า ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ ส่งไอ้นี่ ไอ้ป่ามืดนะครับ ผมเรียกป่ามืดนะ ไอ้ผมลืมไปว่าตัวต้นไม้ที่อยู่ตรง ผงเรืองแสงเมื่อกี้มันจะมีตัวตัวต้นไม้แบบว่าที่มันหลอนๆหน่อย นั่นแหละ ตัวนั้น drop เป็นธนูนะครับ ธนูสีแดง ใครที่อยากเล่นธนูก็ไป drop มาใช้ได้นะครับ ก็เป็นพวกแบบว่ายังไงอะ ถ้าใครจะเล่น นักแม่นก็น่าจะต้องเป็นนายพรานมาก่อนนะมั้ง น่าใช่นะครับ ก็ถ้าเป็นนายพรานก็ไป drop มาใช้ได้นะครับ เพราะมันจะเพราะนายพรานจะมี skill ที่อ่าถ้าเป็นเต็มตัวแล้วมันจะใช้เอ่อ ธนูยิงหลายๆดอกได้ ผมจำได้ว่าเคยเป็นอยู่ แต่ตอนนั้นผมเล่นจะเล่นเป็นนินจาก็เลยไม่ได้ใช้ธนู ก็ถ้าใครอยากเป็น นายพรานแล้วไม่มีธนูใช้นะครับ ก็ไป drop มาได้นะครับ ถ้าใครจะเล่นเล่นนักแม่นธนูนะ ภาษาต่อไปมันน่าเป็นนักแม่นธนูนะครับกับนักฆ่า น่าจะใช่ละมั้ง ถ้าจะจำได้น่าจะใช่นะครับ แต่นักฆ่าจะใช้ดาวกระจายแต่ก็ แต่ก็ drop ธนูมาใช้ก่อนก็ได้นะ เพราะมันก็เป็นยากนะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าปั๊มเวลอะไรเงี้ยแบบว่าจ้างเวลอย่างเงี้ยค่อนข้างสบายนะ ก็คือให้เขาเดิน quest แบบว่าเปลี่ยน skill ให้เลยก็ได้ อะไรเงี้ย เขาเวลถึงนะ มันง่ายนะครับ ส่วนผมอ่ะผมไม่ค่อยอยากให้เขาผมไม่อยากให้ร้านแบบว่า อันนี้ไงมันคือมันบางคือถ้ามัน ฝากฝากเมลอะผมเนี้ยผมก็ไม่อยากฝากนะครับ คืออย่างเงี้ยคือ พวก คือเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแบบว่าฝากเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้ต้องฝากเมล หลายๆร้านเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากฝากนะครับก็ ก็เลยต้องมาเดิน <laughs> อย่างนี้ ก็ให้คนเดินปั๊มเวลแบบเดินอย่างเงี้ยเดินเรื่อยๆ นะผมดู quest ก่อน แล้วกูไปไหนวะเนี่ย พยายามอ่านตัวอักษรช่างแม่งมัน เดินไป เดินไปไหนวะเนี่ย อ๋อเดินไปหมู่บ้านหมู่บ้านดีแน่เลย ดูสมละ ใช่ไหมนั่นเนี่ยว่า ก็เดี๋ยวผมขอตัดตรงไปถึงหมู่หมู่บ้านดีนะไอ้ตรงเข้า บ้านหลังนู้นนะครับก็เดี๋ยวผมตัดไปนะ อ่าตัดไปโดนไปเท่า ก็ครับตอนนี้อยู่ในบ้านแล้วนะครับก็คือตัดมานะก็ ให้เรากดพูดคุยไปครับ โอ้ <laughs> ก็ ขอโทษที่ที่ที่เสียงไม่ได้ครับก็ ให้เราเดิน quest ต่อนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็น quest อ่าพยายามมาตอนสองก็เดี๋ยวผมขอตัดไปนะครับตัดไปตอนที่ผมเดิน ถึง quest แล้วนะครับก็ตัดให้ดูครับ ก็ตัดมาแล้วครับก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเดินมาอย่างไรก็เดินตามจุดสีฟ้ามานะครับก็ มันก็จะเดินมาบอกบอกเราไปว่าไปไปไหนไปไหนไปไหนก็ แต่ตอนแรกอะถ้าเราไปคุยในเมืองดีเสร็จให้เรา warp มาโลโคเลยนะครับ มันจะให้เราเดินจากที่ราบมานี่นะครับ กดสนทนาไปครับ ต้องไปไหนอีกเนี่ย โอ้เนาะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ ก็ตรงหมู่บ้านจันทร์นะครับ ให้เราตัดมานี่นะ ให้เราวามารูโคโคนะครับ ก็มันจะให้เราส่ง quest ตัวนี้นะครับ ให้เราพูดคุยตัวนี้นะครับ ก็ให้เราพูดคุยไปครับ พอเราพูดคุยเสร็จก็ อ่ะจบ mission เลยนะครับ ก็ เหมือนเราจะต้องเดินไปไหนนะดูก่อนนะครับ อ๋อให้เราเดินไปทุ่งหญ้านะครับ ก็เดินไปคุยกับเวเนียนะครับ ตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินพาเดินไป ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ถ้าเราเวลห้าสิบแล้วเราทำอะไรเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นนักรบฝึกหัดได้นะครับ กับกับตัวนี้นะ แล้วก็มาทำ skill พวก defense หรือว่า skill อะไรก็กับตัวนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่โซเฟียนะ ผมเคยเป็นอยู่ อ่า เข้านะครับ ก็กดไป แล้วเราก็เดินนู่นนี่นั่นนะครับ ตกใจหมด <laughs> อยู่ดีๆก็โผล่ออกมาโอ้โห อ่า ไปหาจดหมายเกี่ยวกับช่องลมโลโค เผาดีก็เดี๋ยวผม warp ผม warp ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เดินกลับหลังก่อน ก็เดี๋ยวผมตัดไปนะครับ ก็นะครับ ให้เราเดินนะครับ จากนี่นะเห็นไหม มันจะอยู่แถวๆหน้าประตูอ่ะ หน้าประตูตรงเข้ามานะครับ ก็ถ้าใคร เอ่อ ไม่มี warp ก็เดินเข้ามาก็ได้ครับ ก็ตามจุดสีฟ้ามานะ ไม่ต้อง warp มันผมมันผมก็ได้ แล้วผม warp มาผมก็เดินออกมาไง เดินออกมาจากหมู่บ้านนะครับ ออกมาจากทางช่องลมนะ ก็เจอพอดี แต่ผมก็จะไม่แบบว่าเจอ quest พอดีอะ คือมันจะ คือใครเข้ามาจากหน้าประตูตรงเนี้ย คือยังไงก็เจอ ใช่ ผมเป็นแบบนั้นผมถึงจะเปลี่ยนมา ก็เอาเอาไม่ต้องละก็ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขาให้เราไปเอ่อ น่าจะไปหาเวเนียนะครับก็ให้เราว้าไปเมืองโลโคเลยนะครับ อ่าไม่ใช่ จบแล้ว เหมือนกูพาคนดูมาผิดอะจริงๆ ขอโทษนะครับก็ ให้เราเดินออกมาจากเอ่อ ไอช่องลมดีๆนะครับเราไม่ต้องไอ้นี่นะเราไม่ต้องว้ามาแบบแบบผมนะคือเดินออกมาปกตินะ รีบไงผมอะ รีบไง ก็ให้เราเดินออกมาปกตินะครับ ไอ้ไม่ใช่เออ มาให้เราไอ้นี่นี่หว่า ลืมดูผมดูแผนที่ผิดขอโทษครับ ก็ ไม่มีใครบอกผมโอ้โห ก็ให้เราเดินเข้าไอ้นี่นะก็ให้เราเดินตามไอ้สีฟ้าผมก็ลืมผมก็เป็นคนบอกเองผมก็ลืมเองเนาะ ก็เลยผมตัดไปนะครับ ก็เมื่อเราเดินตามจุดสีฟ้าเสร็จนะก็ ก็มันจะมี <laughs> จะพูดว่าไง มันจะให้เราเอ่อ ไอ้นี่นะครับมันจะให้เรา มันจะให้เรามาหมู่บ้านดีนะถ้าเราเดินตามจุดจุดสีฟ้าในถ้ำเสร็จนะครับในถ้ำนะ แล้วเราแบบว่าออกมาชั้นหนึ่งแล้วเราแล้วเราเห็นแบบว่าว่ามันจะมาทางหมู่บ้านดีเราวับเราวับมาเลยนะครับเราไม่ต้องเดินกันได้ ก็ผมอาจจะสอนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็ขอโทษนะครับ ก็มาปุ๊บก็มีการไฟกันเกิดขึ้นเลย คืออันเนี้ยเรายังไม่ต้องออกถ้ำนะครับคือ เราต้องเดินไปถ้ำนะอันเนี้ยคือถ้าเราเดินไปถ้ำเราจะเจอกับไอ้คนนึงที่ไฟเมื่อกี้นะ ผมจำได้อยู่ ก็เดินไปครับเดินไปถ้ำกลับไปถ้ำกัน ก็นี่นะครับก็ พอเราเดินมาถึงนะครับเขาก็จะมาท้าไฟเรานะครับ โอ้ก็นี่นะครับก็ เดี๋ยวผม
Can we just talk?
ก็ตัดไปแต่ละจุดนะครับ ก็
Can we just talk?
ให้เราเดินตามจุดสีฟ้าเลยนะครับ
Talk about where we're going.
ถ้าใครเดินไม่ถูกอ่า
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna
อ่ะ
ride till I can't no more.
นั่นนั่นนั่น
See, you're a tough guy, like it really rough guy.
นั่นเดี๋ยวผมเดิน เดินตามผมมานะครับแล้วผมเดินให้ ดู
Just can't get enough guy, just always so puff guy.
ก็แล้วนะครับผมเปิดสมุดเล่นก่อน
I'm a bad type, make your mama sad type, might seduce your dad type. I'm a bad guy. Duh. When
ก็อันนี้จุดแรกนะครับ ก็ให้เราเดินมา
fire,
เราก็ เดินไป
how am I so deep in love?
หาจุดนะครับ หาจุดสีฟ้านั่นนะครับ
When I dream of dying,
เฮ้ย ชิบหายเข้าผิดเอ้ย เออ
I never felt so low.
โหนี่พอดีพอดีนะครับ ก็
She's sweet but a psycho, a little bit psycho.
เดินไปครับ เดินไปเรื่อย
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind, oh my my mind, oh my my mind.
ได้เข้าจุดสีฟ้านะครับ
I've waited all my life, all my life for a boy with love.
อ่า พอ เราเข้านะ โอ้นี่เดินต่อครับ
Let's kill this love, yeah, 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 yeah.
เดิน เดินตามไปนะ ครับ เดินตามผมไปนะ
Let's kill this love. And you're making typical me break my typical rules. It's true, it's true. I'm a sucker for you. Oh, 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 oh. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. I'm so tired of love songs, tired of love songs, tired of love songs, tired of love. Hey, Panini, don't you be a meanie. Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Roxanne, Roxanne, she's never gonna love me, but it's alright.
เดินโดนชีวิตเปลี่ยน
You ain't my boyfriend, boyfriend, and I ain't your girlfriend. So break up with your girlfriend. I promise that you'll never find another like this. I don't care when I'm with my baby, yeah.
ก็นะครับพอถ้าเราเดินตรงนี้ก็
All the bad things disappear.
ให้เราทำการหาจุดวาร์ปนะครับ
You're making me feel like maybe I am somebody.
จุดวาร์ปที่เราจะสามารถไปเข้าในตรงนั้นได้นะครับ ก็
I can deal with the bad nights with my baby, yeah.
เดินตามผมเลยนะครับ ถ้าผม เข้าไหนก็ลองเข้านั้นตามผมนะครับ
Ooh, I do my hair toss, check my nails. Baby, how you feeling? Feeling good as hell.
อืม
Put me up, I'm going up tonight. Feeling good now you're out of my life. Don't wanna talk about us. I'm feeling good as hell. I'm feeling good as hell. Two thirsty, something more exciting. Bum bum be bum be dum bum be.
อืม
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories.
ก็นะครับ อันนี้นะครับ
Memories bring back, memories bring back you. Seasons change and our love went cold.
ก็มาเจอนะครับ ให้เราเข้า
Feed the flame, 'cause it's never really over.
ไปไปหมู่บ้านดีต่อเลยนะครับ
Run away, but we're running in circles.
หมู่บ้านดีนะครับก็วาร์ปเลยนะครับ
Run away, 'cause I guess it's never really over.
ก็เดี๋ยวเราไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับ
My pocket is on me. Hundred deep when I roll again on me. Get my bottles, these bottles is lonely.
It's a moment when I show up, got me singing wow. Nothing feels better, got me singing wow. Nothing feels better, got me singing. Everything means nothing if I can't have you. And now the day bleeds
ก็เดี๋ยวผมตัดไปนะครับ
and you're not here.
ก็นะครับเมื่อตัดมานะครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราส่ง quest กับเวเนียนะครับ เราก็จะจบแล้วนะครับ
I was getting kinda used to being someone you
เอ้ยไปไหนแล้วเวเนีย
you love,
ก็นะครับ ก็จบ mission นะครับ ได้ อี พี นะครับ ก็เห็นไหม แต่คราวนี้ได้แค่สามหมื่นนะครับ ก็คือเป็น อี พี เดียวนะ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบไปที่เวเนียนะ ก็เดี๋ยว quest ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ก็จะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัดให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I'm not good at goodbye.